หลังจากโควิด -19 คลี่คลายนะคะ หลายคนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติ ขึ้นรถเมล์จะไปทำงานจะไปไหนตอนไหนเนี่ยนะคะ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังยังไง เพราะว่าหลายคนนี่เริ่มที่จะแบบการ์ดตกกันแล้วนะคะ
ใช่ใช่
คุณภัทรนัยพาไปดูค่ะว่าเวลาขึ้นรถเมล์โดยสารจะไปไหนมาไหนในช่วงที่ยังต้องเฝ้าระวังแบบนี้ต้องทำอะไรบ้างค่ะ
ครับ
อ้ายคนจนจำต้องทนนั่งรถเมล์ฟรี ก็คนหาเช้ากินค่ำจะเดินทางไปไหนเราก็ต้องใช้บริการรถเมล์นี่แหละครับรถติดก็ต้องทนคนมากล้นก็ต้องทำใจแล้วยิ่งเวลาแบบนี้มีเชื้อโรคเพิ่มเข้ามามันก็ยิ่งน่ากลัวนะครับ
ก็เราไม่มั่นใจว่าแบบมันจะระบาดอีกรอบหรือเปล่าเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อน
ก็ยังกลัวอยู่ก็มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องทำงาน
อย่าว่าแต่คนใช้บริการเลยครับผู้ให้บริการเขาก็กลัวเดี๋ยวนี้ก่อนจะนำรถออกให้บริการทุกครั้งและหลังหมดรอบตอนนำรถเข้าอู่พี่ๆเขาก็ต้องปัดกวาดเช็ดล้างฆ่าเชื้อทุกครั้งเลยนะรถใกล้จะออกแล้วทำความสะอาดเสร็จยัง ได้ลูกพี่เดี๋ยวผมจัดการให้เช็ดสะอาดแน่นอน ไม่ใช่บรรจงแค่เช็ดล้างขัดถูบนตัวรถเท่านั้นนะครับภายนอกก็ต้องฉีดล้างฆ่าเชื้อด้วย ลูกพี่อย่าลืมฉีดรถผมด้วยรถผมต้องสะอาดนะอย่าลืม โอเครับทราบ
ช่วงนี้นะครับเราก็เน้นย้ำนะครับให้พนักงานเรานะครับประชาสัมพันธ์นะครับผู้ใช้บริการเนี่ยต้องสวมแมสทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการนะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยที่มี ผู้ใช้บริการหนาแน่นเนี่ยนะครับเราก็ประชาสัมพันธ์นะครับคือถ้ามันเต็มมันเยอะเนี่ยเราก็บอกว่าให้รอคันหลังนะคะเดี๋ยวรถคันหลังก็ตามมาอย่างนี้เป็นต้นครับผมเพื่อป้องกัน การแพร่กระจายของโควิดนะครับ
นั่นแหละครับเพราะพี่ๆเขาอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารในยุค New Normal จึงต้องทำกันขนาดนี้แล้วฝั่งเราๆนี่แหละครับควรจะต้องร่วมมือกับพี่เขายังไงตอนนั่งคนโล่งๆมันก็ไม่น่ากลัวละครับแต่ถ้าโป๊ะเชะต้องใช้บริการในช่วงเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็นมันอัดแน่นไม่ต่างจากปลากระป๋องเลยแล้วเราต้องทำยังไงล่ะครับหมอ
ยืนยันอย่างนี้ค่ะว่าที่หนึ่งถ้าทุกคนทำอย่างนี้เหมือนกันหมดคือหนึ่ง เช็ดมือเราให้สะอาดก่อนเข้าไปในรถใช่ไหมคะด้วยเจลแอลกอฮอล์ท่านแปลว่ามือทุกท่านสะอาดท่านสวมหน้ากากผ้าเข้าไปได้ที่นั่งก็นั่งไม่ได้ที่นั่งก็หาที่ยืนหาที่เกาะให้มั่น แล้วก็อยู่ให้นิ่งที่สุด ต้องยืนยันอย่างนี้ลดการเล่นและการพูดคุยจริงๆโดยมารยาทก็ไม่ควรทำอยู่แล้วยิ่งช่วงนี้ยิ่งไม่ควรอย่างยิ่งนะคะแล้วพอถึงที่หมาย เราก็ลง
คุณหมอก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าหลังลงจากรถควรจะต้องล้างมือซ้ำอีกรอบเพื่อเป็นการปิดโอกาสไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาแวะเวียนข้องเกี่ยวในชีวิตเรา เท่านี้การโดยสารรถเมล์ก็พอจะมั่นใจได้ว่าเราจะปลอดภัยและห่างไกลโรคแล้ว
ไม่แน่ใจว่าที่บ้านของภัทรนัยรู้หรือยังว่ามีแฝดสาม
ทำไมฮะ
<laughs> คือเมื่อกี้นี้กี่ร่างอะ
นะแล้วก็เพิ่งรู้นะว่าย้ายไปอยู่ขสมกแล้ว
ดีดีดี
ออกจากอสมทแล้ว
เออนั่นน่ะสิ
โอ้ พัฒนามาฝากนะครับ
ค่ะ